ครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในช่อง YA HI CHANNEL นะครับ พอดีว่าเมื่อวานเราที่เราได้ไปดักนกคุ้มมานั้น ก็ได้แค่2ตัววันนี้เลยผมว่าจะลองมาแก้มือ อีกทีนะครับ เมื่อวานไม่ค่อยพอกินเท่าไหร่ เอาพวกมันไปสักเล็กน้อย เดี๋ยวเรา ลองมาหาตำแหน่งครับ ลองดูว่าจะดักกันที่ไหน หาตำแหน่งแป๊บ ช่วงเช้าๆแล้วครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก7 โมงนะครับ7 โมงเช้า ไม่รู้จะ หมานหรือเปล่า ช่วงเช้านี้ ช่วงเช้า ครับเดี๋ยวผม เจอที่หมายแล้วครับ เดี๋ยวผมก็จะเอา ที่หมายข้างหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมขอติดตั้งก่อนครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ติดตั้ง ที่ดักเป็นที่เรียบร้อยครับผม ดักไว้ประมาณ สี่รูนะครับ4แทง ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า เดี๋ยวเรา ลองมาคอยอีกประมาณ20 นาทีเดี๋ยวผมจะกลับมาดูอีกครั้งนะครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่า ครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ถึง เวลาประมาณ20 นาทีแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกำดักเราที่เราได้ตั้งไว้ จะพอมีตัวให้ลุ้นกันไหมนะครับ โอ้เจอแหนม ไม่มีตัวครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดักที่อื่นต่อนะครับ ครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นที่ที่2ครับที่เราได้มาดัก เดี๋ยว รอประมาณ20 นาทีเดี๋ยวกลับมาดูอีกครั้งนะครับ อย่างเดิมนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมก็ถึงเวลาแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดู ที่ดักเรา เสียงลำโพงเงียบไปแล้วครับน่าจะแบตน่าจะหมดไป ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่า อุ้ย พอมีตัวอยู่ครับท่านผู้ชมได้ยินเสียงอยู่ เอาแล้วไง ติดมาหนึ่งตัวครับท่านผู้ชม นกคุ้มป่าครับ แบตหมดซะก่อนไม่งั้นแน่มีลุ้นหลายตัวอยู่ครับท่านผู้ชม พอมีตัวอยู่ครับ งานนี้ถือว่าไม่แปมครับ นกคุ้มป่า ดักด้วยลำโพงครับ เดี๋ยวผมจะขอตัวไปชาร์จแบตสักพักเดี๋ยวตอนเที่ยงกว่าๆเดี๋ยวมาถ่ายอีกทีครับ หลังจากที่ผมได้ไปชาร์จแบตสักพักนะครับ ผมก็ได้เอามาดักอีกที่หนึ่งครับ อันนี้ที่ที่ 3 แล้วครับ ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่ารอบนี้ เดี๋ยวไปรอลุ้นด้วยกันอีกทีครับ ยังไม่เข้าครับ ไม่เห็นเข้าเลย ให้ได้รออีกสักแป๊บนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้ผมได้เอาลำโพงไปชาร์จ พอดีกลับมาอีกทีไม่ได้ร้อนกำดักครับ ไม่ได้เก็บกำดัก กลับมานกคุ้มมาติดเองครับ โดยไม่ได้ใช้ลำโพง มาติดเองได้ไงไม่รู้ แน่ไหมแฮะ ที่มัน ครับผม กลับมาติดเองหนึ่งตัวครับ เดี๋ยวผมจะใช้ลำโพงอีกทีแล้วก็เก็บตัวนี้ไป เดี๋ยวเราลองมาดูกันอีกทีนะครับ ว่าจะมีตัวอื่นเข้ากันไหมครับ ครับ ดีท่านผู้ชมเย็นเย็นอีกครั้งนะครับผม วันนี้ตอนนี้ผมก็ได้ไปดักนกคุ้มอีกแล้วครับ ช่วงเย็นๆอีกครั้งหนึ่ง ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า เสียงลำโพงเงียบไปแล้วครับ ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่า ไม่มีตัวเข้าเลยครับท่านผู้ชม ครับผม ผมก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ครั้งหน้าผมจะไปที่ไหน ทำคลิปเกี่ยวกับอะไร รอติดตามกันดีๆนะครับ สวัสดีครับ รอรับชมเลยนะครับ